Hello guys, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงสำนวนในภาษาอังกฤษที่เราเนี่ยจะเจอบ่อยแล้วก็ใช้บ่อยมากเลยค่ะ ก็คือสำนวนที่ว่า twenty-four seven twenty-four seven หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะคะ อะไรคือ ยี่สิบสี่ กับ เจ็ด ใช่ไหมคะ ก็พูดง่ายๆนะคะ สำนวนนี้ twenty-four seven ก็จะหมายความว่า all the time ก็คือตลอดเวลานั่นเองค่ะ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ twenty-four ส่วนใน หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยมี เจ็ด วันก็คือ seven days ก็เลยรวมกันเป็น twenty-four seven ก็คือตลอดเวลาทั้งอาทิตย์ทั้งวันทั้งคืนนั่นเองค่ะ คำนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเขียนเป็นตัวเลขเลยค่ะ ก็คือตัวเลข twenty-four หรือว่า ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ slash ก็คือทับใช่ไหมคะ แล้วก็ seven เจ็ด นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ทับเจ็ด แต่ว่าเราจะอ่านเป็น twenty-four seven นั่นเองค่ะ คำนี้นะคะเราสามารถใช้ได้เป็นทั้ง adjective แล้วก็ adverb ก็คือคำวิเศษและคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าใจวิธีการใช้คำนี้กันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าเราเนี่ยเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็คือไม่มีวันหยุดหรือว่า all the time เนี่ย แอนก็อาจจะพูดว่า We are open for business twenty-four seven. We are open for business twenty-four seven ก็จะหมายความว่าเราเนี่ยเปิดทำการตลอดเวลานั่นเองค่ะ อย่างเช่น seven eleven ก็คือเปิดตลอดใช่ไหมคะ ก็คือ open for business twenty-four seven นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าร้านเราเนี่ยเปิดตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ทุกวันใช่ไหมคะ แอนก็อาจจะพูดว่า The store is open twenty-four seven. The store is open twenty-four seven ก็จะหมายความว่าร้านเนี่ยเปิดตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีวันหยุดนั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันแล้วค่ะ เป็นการแสดงความรักนะคะ ก็คือประโยคที่ว่า I love you twenty-four seven. I love you twenty-four seven ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยรักเธอตลอดเวลานั่นเองค่ะ หรือว่า I love you all the time นั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าเราเนี่ยได้มีการเหมือนกับว่า offer นะคะ ตลอดเวลา customer service ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าสัมพันธ์อะไรแบบนี้แอนก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า We offer twenty-four seven customer service.
We offer twenty-four seven customer service ก็จะหมายความว่าเราเนี่ยในประโยคนี้นะคะ ก็จะหมายความว่าเราเนี่ยมีการให้บริการหรือว่าเสนอ customer service หรือว่าลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยตลอดเวลานั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะเพื่อนๆคำว่า twenty-four seven ก็จะหมายความว่า all the time ก็คือตลอดเวลาไม่มีวันหยุดนั่นเองค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำคำนี้ไปใช้กันนะคะ และถ้าใครเนี่ยอยากจะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้ใน ANNE'S Channel Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป สุดท้ายเนี่ยแอนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ Until I see you next time, stay safe, bye.